เป็นการเปิดงานพร้อมกันทั่วประเทศนะครับสำหรับงานนี้ด้วยต้องบอกว่าถือว่าเป็นงานที่ช่วยทั้งด้านเกษตรกรและก็กลางนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะเชิญท่านรองผู้ว่านะครับจังหวัดระยองนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรัตน์นะครับ ได้ทำการส่งออกลำบาก
นั้น ขณะที่ได้มีการเตรียมการตลาดในภาพรวมไว้แล้ว
บรรยากาศหรืออากาศภูมิอากาศของเราค่อนข้างจะเอื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทุเรียนที่มีการปลูกเพิ่มขึ้นด้วยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ปีนี้ปรากฏว่า เหมาะสมในการที่จะ ทำให้ผลมังคุดออกสู่ตลาดเยอะขึ้นนะครับหลายส่วนของพืชผลทางผลไม้ของระยองปีนี้ที่มีจำนวนปริมาณ
โดยท่านรองพิรุณเหมรักษ์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
ก็รู้หมดเลยว่าทำอะไร
จะทำการปอกทุเรียน
สไตล์ผมต้องทำอย่างนั้นก็คือพอตัดตูดเสร็จมันก็แซะตามร่องนี้ใช่ไหมโอเค
นะคะให้
เนี่ย
ค่ะโดยท่านสหกรณ์จังหวัดนะคะท่านเกษตรกรจังหวัดระยองนะคะผู้แทนนะคะ
ไหมพี่น้อย
มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
เห็นป่ะ นะ อ๋อแหมเราก็ ไม่อันนี้ไม่อาจจะไม่สวยเอาใหม่ไหม
เสียงจากกรุงเทพออนไลน์เข้ามาว่าของเขาประมูล
โอเคนะครับ
2022 นะครับโครงการส่งเสริมการตลาดผลไม้จังหวัดระยองครับ และก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับร้านผลไม้นายดำออนไลน์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานและภายในงานของเราครับผมที่ต้องการจะซื้อผลไม้
ส่วนมาก ไอ้
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือด้านเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการด้วยนะครับ
สั่งมาจากไหน
ที่ร้านผลไม้นายดำออนไลน์นะครับและอีกหนึ่งจุดครับอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายร้านเจ๊ลำพึงหมอนทองนะครับนี่นะครับผมคูปองของเราก็จะมีมูลค่าตั้งแต่ 20 บาท 50 บาท หรือว่า 100 บาทนะครับซึ่งนำคูปองตรง